หัวโขก
อืม สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลอ้าว ยังไม่ได้พูดเลยครับ ครับ สวัสดี ทุกๆคนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขณะนี้เวลาประมาณ 9:45 น.เป็นเวลาที่ดีและผมคิดว่าทุกๆคนคงจะตื่นสดใสพร้อมรับวันใหม่กันแล้วนะฮะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับผม ก็ตื่นแล้วนะ โอ๊ย สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับ เป็นที่แรกของวันนี้ก็คือ
คือ
ชื่อที่ไหนครับ อ๋อ ไปวัดอาซากุสะนะฮะ หลายหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Kacha มึงมาเนี่ยมึงรู้บ้างไหมว่ามึงต้องไปที่ไหนบ้าง ผมบอกเลยว่าผมไม่รู้เรื่องเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปไหนนะ
อาซากุสะ
อ๋อใช่เราจะไปวัดกันครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดญี่ปุ่นจะเหมือนวัดไทยหรือเปล่า ไม่เคยไป หรือเคยแล้ว
ไม่เคยไปด้วยไม่รู้
อืม
จ้ะ ตื่นแล้วกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาพูดอีกช่วง ขอรวบรวมข้อมูลก่อน ขอบคุณครับ
ทำอะไร
จะเรียบร้อย